ครับสวัสดีนะครับนักศึกษาวิชา การจัดการตลาดสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา การตลาด สำหรับผู้ประกอบการนะครับ ในรูปแบบของ วิดีโอ on demand อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อหาวันนี้น่าจะเป็นเนื้อหา ในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับที่จะใช้ในการสอบ ตัว final นะครับที่จะเกิดขึ้นภายในวันอังคารที่ 22 นะครับ อันนี้ทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหานะครับที่จะออก ในช่วงของตัว final นะครับ จะประกอบไปด้วย 1 เลยนะครับ ก็คือ การวางแผนนะครับกลยุทธ์ ทั้ง 3 ระดับ นะครับก็คือ นะครับ 1. กลยุทธ์ระดับองค์กรนะครับ กลยุทธ์ระดับองค์กรเนี่ยออก แน่นอนนะครับ 3 ระดับกลยุทธ์ระดับองค์กรเนี่ยที่จะแบ่งออกเป็น 7 ตัวย่อยนะครับ อันนี้เคยสอนไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็ไปทบทวนกันมานะครับ 2 เลยก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์ นะครับในระดับ หน่วยธุรกิจนะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ เป็น กลยุทธ์ที่กำหนดรูปแบบในการแข่งขันนะครับ ซึ่งก็ถัดลงมาจากกลยุทธ์ระดับองค์กรนะครับ 3 เลยเนี่ยจะเป็นการกำหนดนะครับกลยุทธ์ในระดับหน้าที่นะครับ ซึ่งสอนไปคราวที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการดีไซน์นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวราคา นะครับ แล้วก็ช่องทางการส่งเสริมการตลาดนะครับ กระบวนการให้บริการ บุคลากรที่ให้บริการนะครับ รวมถึง การตกแต่ง สถานที่นะครับ บรรยากาศ นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นส่วนของ การที่เราจะนำเอา นะครับ แผนการตลาดนะครับ ที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่ตอนต้นเทอมนะครับ มาใช้ ให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างจริง ๆนะครับ นั่นก็คือการวางแผนนะครับ การปฏิบัติการดำเนินงานด้านการตลาดนะครับ การวางแผนการปฏิบัติการนะครับดำเนินงานด้านการตลาดนะครับ โดยที่มีเครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็คือตัว Gantt chart นะครับ ไอตัว Gantt chart เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตารางอย่างเงี้ยครับ ที่เราจะนะครับใช้ในการ กำหนดว่า แผนที่เราวางไว้ด้านบนนะครับมันจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับ นะเราก็จะตีตารางออกมานะครับ ก็จะมีช่องที่เป็นกำหนดกิจกรรมนะครับเช่น กิจกรรมแรกเลยเราต้องประชุมทีมก่อนนะครับประชุมเมื่อไหร่นะครับเว้นนะครับอันนี้เว้น นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเว้นหมดนะครับเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเว้นนะครับ เนี่ยครับ เว้นนะครับวันนี้เว้น อุ้ย อันนี้เว้นช่วงนี้เว้นนะ เราก็ต้องใส่มัน ตรงนี้ นะ ทำอะไรประชุมทำเมื่อไหร่ก็ขีดลงมานะครับ ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่งบประมาณ เห็นไหมครับ แล้วก็ใครเป็นผู้รับผิดชอบเช่นนายก หรือ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ตรงนี้เปลี่ยนเป็นนี่สมมุติ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ผจก การตลาดสมมุตินะอย่างเงี้ย เป็นต้นก็บอกมา นะครับ กิจกรรมที่2ทำอะไรกิจกรรมที่3ทำอะไรเนี่ยก็ไล่ลงมานะครับ คือแผนของคุณเนี่ยสมมุติตั้งแต่ตอนตัว กำหนดกลยุทธ์ ระดับองค์กรมาเลยนะครับที่คุณต้องการจะต้องเติบโตแบบพัฒนาตลาดจะขยายสาขาเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3เนี่ยคุณจะต้องไล่ลงมานะ ตรงเนี้ย ไล่ลงมาให้หมดนะ ว่าจะต้องทำอะไร4จะต้องทำอะไร สมมุติว่าต้องการ ที่จะขยายสาขา สมมตินะ เนี่ยต้องการที่จะขยายสาขาสมมติ เนี่ย ไอ้ตรงนี้เป็นกลยุทธ์ระดับองค์กรนะข้างบนถูกป่ะเธอก็มาใส่ตรงนี้ ทำเมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับอย่างเงี้ย5คะแนน อย่างเงี้ย ไอ้ตารางเนี้ย5คะแนน นะ คือทำอะไรทำเมื่อไหร่ทำใช้งบประมาณเท่าไหร่ใครเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับ พอเราดีไซน์อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมากำหนดผังองค์กรตรงนี้ เห็นไหม เราต้องมากำหนดผังองค์กรตรงนี้ เห็นไหมครับว่าใคร ทำอะไรเห็นป่ะอันนี้เป็น CEO สมมุติเป็น CEO เห็นไหม อันนี้ เห็นไหมเป็นฝ่ายการตลาดสมมุตินะ ฝ่ายการตลาด เนี่ย ฝ่ายการเงินอย่างเงี้ย เนี่ยเธอก็ต้องมาไล่มากำหนดอย่างเงี้ย เห็นไหม ฝ่าย HR เนี่ยเธอก็ต้องมากำหนดตรงนี้ เห็นไหมฝ่ายการผลิต เนี่ย ก็ต้องมาใส่ตรงนี้ ไง เห็นนะ ฝ่าย IT สมมติตรงนี้อ่ะมาก็ใส่ลงไป มีใครมั่งใครมั่งก็ว่าไป เนี่ยก็ใส่ไปตรงนี้ นะครับ ก็วาดมาอย่างเงี้ย5คะแนนเหมือนกัน นะครับ5คะแนนเหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนของ การวางแผนนะครับ การวางแผนการปฏิบัติงานนะครับด้านการตลาดนะครับมีเครื่องมืออยู่2ตัว ต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการวางแผนการตลาดทั้งระบบก็คือการควบคุมและการประเมินผลด้านการตลาด นะครับ คือ การควบคุมและการประเมินผลดีกว่าเดี๋ยวจะงง คือแผนของเราเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันจะต้องวัดผลได้นะครับวัดผลด้านการเงินวัดผลด้านลูกค้าวัดผลด้านกระบวนการภายในวัดผลด้านการเรียนรู้และการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยมิติที่ใช้ในการวัดผลเนี่ยเช่น ยอดขายนะครับ จะต้องได้50ล้านภายในปี 2022 อย่างเงี้ย นะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายน65นะครับหรือมีกำไร นะครับ10ล้านภายในปี2022 อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าการวัดผลด้านการเงิน นะครับอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะเธออาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ นะเพราะว่าแผนเดิมกับแผนอาจารย์ไม่เหมือนกันอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเฉยๆนะการวัดผลด้านลูกค้า นะมิติในการวัดก็คือความพึงพอใจของลูกค้า นะจะต้องเพิ่มขึ้น 80% สมมติว่าตรงเนี้ย จะต้องเพิ่มขึ้นเห็นไหม 80% นะ ภายในปี 2022 ถูกป่ะหรือ ลูกค้าเนี่ยมีข้อร้องเรียนลดลง 80% อย่างเงี้ย เห็นป่ะ ไอ้ที่เป็นตัวเลขเนี่ยเห็นป่ะอันนี้เขาเรียกว่า Balance Scorecard ตรงเนี้ย ไอ้ตรงมิติตรงเนี้ยเขาเรียก Balance Scorecard ไอ้ตรงที่ทำมิติให้กลายเป็นตัวเลขเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า KPI เนี่ยคือ KPI ของมันเนี่ย อันนี้คือ KPI เห็นป่ะ ไอ้ที่เป็นตัวเลขเนี่ย KPI ทั้งนั้นนะ ด้านกระบวนการภายในเห็นป่ะการให้บริการเร็วขึ้น 50% เห็นป่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะภายในปีเมื่อไหร่ การเรียนรู้และการเติบโตเช่นมีการฝึกอบรม2ครั้งต่อปี อย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้คือเนื้อหานะที่ใช้สอบ final นะจะจบลงตรงนี้นะ ที่การควบคุมและการประเมินผลนะ แนวทางในการเขียนข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆเนี่ย นะ จะต้องยกตัวอย่างอย่างที่บอก นะนอกจากตรงนี้ทฤษฎีแล้วเนี่ย เห็นไหม นอกจากทฤษฎีแล้วเนี่ยทฤษฎี อุ้ยโทษที อันเนี้ยทฤษฎีเห็นป่ะ นะ ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย นะ อันเนี้ย เห็นไหม อันนี้จะต้องยกตัวอย่างออกมาให้เป็นรูปธรรม ทุกอย่างนะตั้งแต่ตอนเขียนข้อสอบตั้งแต่ตอนต้นเลย ถ้าเธอไม่มียกตัวอย่างเนี่ยเสร็จทันทีเลยนะผมจะบอกให้ ถ้าเกินเขียนมาตื้อๆนะสมมุติว่าเธอใช้แบบเจาะตลาด ถูกป่ะ แล้วมีแค่นี้นะ จบนะ เนี่ย มันจะต้องมีตรงเนี้ย ยก ตัวอย่าง เนี่ย ถ้าไม่มียกตัวอย่างเนี่ย จะเสร็จทันทีเลยเห็นป่ะ อันเนี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าทฤษฎี เนี่ย ทฤษ ฎี นะ มันต้องมีทั้งทฤษฎีแล้วก็มียกตัวอย่าง เห็นนะ มันจะมีสองส่วนเนี่ย เวลาทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆเพราะผมดูแล้ว คุณเขียนกันคุณเขียนมาแต่ตัวไอ้นี่ไง ทฤษฎีไม่มียกตัวอย่างเสร็จเลย นะอันนี้ทิ้งไว้ที่หน้านี้นะโดยเฉพาะเลยนะอยากให้ได้ข้อสอบกันเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นวิธีการอธิบายในการทำรายงานกลุ่ม นะสำหรับวันนี้ ขอจบตัว เนื้อหาที่จะใช้สอบ final เอาไว้แค่นี้นะครับเราเรียนกันทันแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะอธิบายเรื่องของการทำรายงานนะครับขอบพระคุณมากครับ